ว่าพ่อกับแม่นี่เปิดไฟเขียวให้แล้ว
อืม
แม่ก็เปิดไฟเขียวตลอด แบบแล้วก็แบบคือสิถูกตาเพิ่นแล้ว
ก็หรือว่าถูกชะตาบ่
นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กิน
เออลงทุนนึ่งข้าวย้านลูกเขยบ่ได้กินเออ
ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่เนาะ
แม่
และเด็ก
ของฝากมาต้อนลูกอยู่บ่มื้อนี้นะ
มีหลาย <chuckles> แม่น
มีหลายแม่นบ่
มีหยังแหน่มีหยังแหน่
เมื่อวานนี้เพิ่นก็เอามาต้อนน้อง มื้อนี้เพิ่นก็แบบซื้อส่งเสื้อ ซื้อข้าวต้มขนมมาต้อน
อืม
โดยแบบเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอหั้นนะ
อืม
แบบเพิ่นบ่ได้ใหญ่แต่โตคือบางคนหั้นนะ
อืม <laughs>
<laughs>
บ่
อ้ายเพิ่นมาคุยกับเราก็แบบ ความคิดอันเดียวกันเลยหั้นนะแบบ
เข้ากันแม่นบ่
แม่น เข้ากันเลย คือแบบอ้ายเพิ่นก็อยากลงทุนแบบร้าน
อืม
เปิด แบบขายพวกแอลกอฮอล์แล้วก็นั่งชิลหั้นนะ และน้องก็สิเปิดพวกนั้นพอดีหั้นนะ
อืม
แล้วก็แบบมีของแก้มอิหยังประมาณนี้แหละ อ้ายเพิ่นมาเว้าก็เอ้า
อืม
คือตรงกันแท้หั้นนะ มื้อวานนี้ก็ <chuckles>
แฮ่งเข้าคอนคักบัดนี้เนาะ
แม่นแบบ อันนี้ก็คือ
เออเพราะเข้าทางเพิ่นแล้วเนาะ
แม่น ก็คือเรา อันที่อ้ายเพิ่นถามเราเมื่อวานนี้ก็คือแบบเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วหั้นนะ ถ้ามีเงินเราสิเปิดร้านแบบนี้หั้นนะ
อืม
ทักทายสบายดีสบายดี FC ของสาวหล้าน้อยเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ก็ประมาณ3โมงยังเนาะทุกคนเนาะทางสาวหล้าน้อยก็ได้มาหาทางน้องนวลตาอีกแล้วทุกคนเลยมาในมื้อนี้ก็คือ พาทางหนุ่มไต้หวันเนาะทุกคนออกมาหาทางน้องนวลตาออกมาหาพ่อหาแม่เพิ่นมากินข้าวกินน้ำนำกันเนาะมาทำความรู้จักกันแหละทุกคนเลย ทางสาวหล้าน้อยก็สิเข้าไปโอบไปลมเข้าไปถามความรู้สึกของน้องนวลตาเนาะว่า ทางหนุ่มไต้หวัน กับ ป๋าหนุ่มฝั่งไทยนี่มีความแตกต่างกันบ่เนาะทุกคนระหว่างป๋าหนุ่มกับหนุ่มไต้หวันเนาะทั้งสองคนนี้ทางน้องนวลตานี่โอเคกับคนใดเนาะทุกคนก็สิเข้าไปถามความรู้สึกของน้องเพิ่นเลยทุกคนเลยคันว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะมื้อนี้ก็ถึงขั้นว่าลมแรงแรงทุกคนเลยเนาะก็หลายผู้หลายคนแน่เนาะที่ว่ามาดิ้นมาโอ้มาลมนำกันก็สิมีเสียงรบกวนแหน่ทุกคนเลยคันว่าบ่ได้ยินเนาะทางสาวหล้าน้อยก็ต้องขอโทษขออภัยนำ FC เบิดซุผู้ซุคนเนาะก็โอเคทุกคนเลยบ่ว่าหลายใหญ่ห่างก็สิเข้าไปหาทางน้องนวลตาเพิ่นเลยเนาะ
อืม เปิดภาพมาก็ได้มาหาทาง
ทางน้องนวลตาเนาะ
<laughs> แม่นไปทางสาวโสดเพิ่น
โดย สบายดีน้องหล้า
โดยสบายดีเด้
สบายดีสบาย
อ
สบายด
ดี
ี
<chuckles>
คือสิสบายดีเนาะ
โอ้สบาย <clears throat>
ป้ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่แต่สาวน้องนนตาเพิ่นนี่เนาะ
มันหลายกล้องได้ <chuckles>
เออ
<laughs>
ก็เดียวว่าดีใจญ้อนมีผู้บ่าวมานำ
เว้าไปเลย
ฮะ
มันหลายกล้อง
บ่เคยถ่ายแท้
ยังบ่ชินอยู่บ่
บ่แบบมันหลายกล้องก็เลยเขินหั้นนะ <chuckles>
<laughs>
บ่บ่ความหมาย
แบบปกติแบบสิถ่ายกล้องหน้าเห็นหน้าตัวเองผู้เดียวนะ
ลืมปานหนุ่มข่อยแล้วบ่
เออ
บ่ได้ลืมเพราะว่าบ่เคยจำ
เอ
<chuckles>
อ๋อ
โอ้ย
จุบ
อ
เจ็บเด้
กับบาด จุบเลยครับเนี่ย
พอพอต่อแล้วเนี่ยนะ
เนาะ
เนาะ
อืม
ก็เดียวจำไม่เคยลืม
โดย
โอ้ยแต่ว่ามาอั่นในมื้อนี้เนาะ
หัวเด้เจ้า
<laughs> อ้าว
แต่ว่าบ่ได้มีแต่ว่าบ่ได้มีเนาะหนุ่มอันที่แบบว่า
มันก็หลายคน
หนุ่มอันไทยเราก็คือว่ากลับเบิดแล้วเนาะกลับไปแล้วเนาะป๋าหนุ่มเราเนาะ
อืมโดย
ก็มาในมื้อนี้ ก็มีทางอ้ายทางป๋าอย่าไปหยังเกาะลืมเลยบ่าวศิรัตน์เจ้าว่าดูชื่อเลาหั้น
ปาเชีย
เออ
ปาเชียปาเชีย เชีย จากไต้หวัน
โดย
เออเพิ่นมาหาเพิ่นมาเยี่ยมมายามมื้อนี้นะ
อืม แม่น
แต่เพิ่นอาจสิบ่ได้เข้ากล้องนำเนาะเพราะว่าทางเพิ่นบ่สะดวก
แม่น
เป็นแนวใดน้องหล้าหลังจากเห็นตัวจริงกัน
แม่น
โอ้ลมกัน
ก็โอเค
โอเคบ่
แม่น
มีความแตกต่างกันบ่ระหว่างป๋าหนุ่มกับเพิ่นนี่
บ่ได้แตกต่างแบบต่างเลยแหละ
ต่างจั่งใดลองเว้าเบิ่งลองเว้าเบิ่งมันต่างจั่งใด
เออ
ต่างทุกอย่าง
อย่างบ่เรื่องใดคำเว้าคำจาการกระทำบ่
แม่น แม่นๆแบบทุกอย่างเลยนะ
อืม โดยโดยโดย
เพราะว่าการเว้าของอ้ายเพิ่นนี่ก็มีเหตุผลเนาะมีหลักการแบบนี้หั้นนะ
อา โดยแม่น
เออแล้วเพิ่นเว้าหยังแหน่กับน้องซะ
ว่าเพิ่นก็เว้าแบบน้องเป็นแบบมักเป็นแม่ค้าแล้วเพิ่นก็สิเว้าแบบเรื่องลงทุนอิหยังประมาณนี้
เอ
อืม
ลงทุนแบบ
อ
ร่วมกันเฮ็ดประมาณนี้
โดยโดยโดย
อืม ว่าง่ายๆคือเพิ่นก็รู้ว่าทางน้องเพิ่นก็เป็นคนมักค้าขายแบบนี้นะทางอ้าย
แม่น
อืม
เพิ่นก็มักทางด้านนี้คือกันเนาะ
แม่นแล้วก็แบบ
ก็เลยคุยกันเข้าใจ
เออนั่นแหละ
อืม
อย่างตัวน้องเองก็แบบเป็นแม่ค้าแต่โดนหั้นนะ
อืม
โดยโดย
แต่ว่าขายก็มีแต่ขายเครื่องออนไลน์แบบบ่มีโอกาสได้แบบได้ลงร้านใหญ่อะนะเพราะว่าทุนมันหลายถ้าสิลงก็แบบขาย
อืม
อืม
ธรรมดาไป
โดยๆๆ ก็คือว่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็คือว่าโอเคทางน้องเนาะ
โดยเพิ่นก็แบบสิลงทุนให้สิเฮ็ดบ่หั้นนะเราก็
อืม อืม
ดีใจแล้วเราแบบเป็นแม่ค้าอยู่แล้วนะแบบมีคนอยากมาลงทุนให้ก็ตื่นเต้นดีใจ
<laughs>
อืมเพิ่นสิลงทุนให้บ่
โดยเพิ่นถามซื่อๆแต่ก็ยังบ่ได้ตกลงกัน
อืมแต่ว่าเพิ่นปรึกษาก่อน
อืม
โดยแม่นแต่ก็ยังบ่รู้ว่าสิได้ลงบ่หั้นนะ
แม่น
เนาะเพิ่นก็ถามว่าเจ้าสิเฮ็ดบ่แบบนี้แบบนี้อ้ายสิลงทุนให้แบบนี้เนาะ
โดย
โดย
มื้อนี้อยู่นามื้อนี้หลายคนเนาะคึกคื้นพี่น้องมาเต็มเลย
แม่น
คิดว่างานสู่ขอเด้อ
อ่า
<laughs>
อืม
บ่แบบปกติก็อยู่กันแบบนี้อยู่แล้วหั้นนะ
อืม
เออเออ
อยู่ไร่อยู่นาแซวๆไป
เนาะ
ๆโดยโดยโดย
ก็คือว่ามื้อนี้มีโอกาสเราก็เลยออกพาทางอ้ายเพิ่นมาทางนาน้องนวลตาเลยเนาะ มาในมื้อนี้คือว่าครึกครื้นแรงขนาด
โดย
บ่จักลม
เนาะ
ลม <laughs> ลมครึกครื้นแบบเฮ็ดให้หนาวเลยนะ
บ่จักหยัง <chuckles>
แต่ว่าก็คือทางน้องน้องนวลตานี่ก็ถ้าทางอ้ายเพิ่นนี่นะแบบ ขอทางน้องนวลตาเป็นชู้เป็นแฟนทางน้องนวลตาก็อนุญาตอยู่บ่รับอยู่บ่
คิดก่อนเนาะนี่หาก็รู้จักกันได้2มื้อ
โอ้แม่น
โอ้
รู้จักกันสองมื้อ
แม่นเดี๋ยวเราสิตอบตกลงไปจักหน่อยเขาสิว่าเราใจง่าย <chuckles>
แต่ โอ้แต่ว่าก็คือสิมีสิทธิ์อยู่เนาะ
โดย
อืมยังมีลุ้นอยู่
แต่ว่าต้องลมกันก่อน
แม่น
อื ม
แต่ว่าเพิ่นเรื่องอนาคตนี่คือว่าได้บ่
ฮะ
อนาคตนี่นะอนาคตแบบบ่คุยกันเข้าใจแบบให้เอาแบบไปสู่เป็นแฟนนี่ได้บ่
อาน่าจะได้อยู่
ได้เนาะ
อืม
เบิ่งก่อนอันนี้
แต่ตอนนี้ก็คือต้องเบิ่งกันอีกสักระยะเนาะ
เบิ่งความเป็นจริงก่อน <chuckles>
เอ อ
โดยโดยโดย
บางเทื่อเพิ่นอาจสิรับเราบ่ได้ก็มีเนาะเออบางเทื่อมันสิแบบว่าเออทางเราสิรับเพิ่นบ่ได้บางเทื่อเพิ่นอาจสิรับเราในตัวตนเราบ่ได้เราต้องเบิ่งกันก่อนเนาะแต่นี่ก็ดีคือ
อาแม่น อาโดย
อืม
ส่วนหนึ่งคือแบบมาเห็นกันตัวจริงแบบนี้เนาะเออนิสัยใจคอจะเป็นจั่งใดจะเป็นแนวนี้แนวนั้นแบบนี้เนาะ
อาแม่นแต่ว่าแบบ
มันก็โอเคเนาะ
โดย
ยังแบบว่ายังบ่รู้นิสัยใจคอกัน
โดยๆ
อืมอือ
ๆก็
มาเจอกันรอบนี้จั่งใดเพิ่นก็มีของขวัญปีใหม่มาให้อยู่บ่
มีอยู่
มีหยังแลโชว์ดู
เพิ่นซื้อปลาแขนมาให้
เออใช้เบิ่งดูค่ะ
อืม
อาจสิบ่หลายแต่ก็แบบมันก็แบบ
สายแขนบ่เออปลักแขนของตัวใดเด้เนาะเบิ่งดู
รู้สึกดีนะเออปลาแขน
เออ
<chuckles> เออกะลิงกะล่องอยู่นี่
ก็เป็น
เดี๋ยวพอจั่งได้ยินเสียงมะนงมะเน่งอยู่เนาะ
<chuckles> ข้อยคิด
มันก็เป็น
เออ
ว่า
สร้อยเงินธรรมดา
โดยโดย
เออแต่ว่าคือเพิ่นให้ด้วยใจหั้นเนาะ
อาโดย
อืมเราก็ดีแล้ว
แต่ก็ดีใจได้แบบบ่มีไผให้ <chuckles>
อื ม
<laughs>
อา
บ่มีไผให้แล้วก็บ่ให้คือแบบนี้
<chuckles>
<laughs> สาวหล้าน้อยอยากได้บ่
โดยโดย
<laughs> สตัน
<laughs>
<laughs> บ่กล้าตอบแปลว่าบ่อยากได้
อา ก็คือ มันเป็นน้ำใจเนาะเออสิเล็กสิน้อยก็คือน้ำใจจากเพิ่นเด้เนาะ
อาโดย
ดีเดะมีคนเอาของขวัญมาให้มีคนรักแพงเนาะ
ดีแบบยัง
ใครก็มีคนชังแหละ
แม่นแบบยังบ่เคยรู้จักกันแบบมาหากันครั้งแรกแล้วเพิ่นก็เอาของขวัญมาให้เรา
เออ โดยโดย
ก็ บางทีก็แบบงงเด้อ <chuckles> เพิ่นคือกล้าให้เราแบบค่ะยังบ่รู้จักกันแบบยังบ่เคยเห็นหน้ากันซ้ำอะนะแต่เพิ่นน่าจะเห็นเราในกล้องแต่แบบว่า
อืม อืม แม่น
เพิ่นยังแบบบ่เคยเห็นตัวจริงเราซ้ำเพิ่นมามื้อแรกเพิ่นก็เอาให้เราเลย <chuckles>
ๆโดย
มาเห็นปึ๊บก็คือว่าให้ปั๊บเลยเนาะเออทางนี้ก็ตกใจคือ
อาโดย
โดย
กันได้
แม่นตกใจคือกัน
เนาะ ลุ้น <chuckles>
<laughs>
เออ
โดยโดยโดย
แนวใดก็แบบว่าทางเราทางน้องก็คือได้เฟซได้ LINE กับเพิ่นเรียบร้อยแม่นบ่
อืมแม่นได้แบบ WhatsApp
ลมกันบ่
จ้ะแล้วเมื่อคืนนี้ได้แชตหน่อยหนึ่งแล้วน้องก็ลงตลาดแล้วก็มาแล้วก็เพราะว่าสิตื่นเช้ามานานะแชตดำค่ำแล้วก็นอน
อืม
อ๋อ
เพราะว่า
ก็เดี๋ยวว่าลงกลางตลาดกลางคืนตกใจเบิดบ่แม่นความหมายคือแชตหน่อยหนึ่งสินอนแล้วก็สิลงตลาดมื้ออื่นเช้าแบบนี้บ่
บ่ลงตลาดตอนแลงแล้วก็ตอนลงตลาดมาแล้วก็เฮ็ดกิน
อืม
อ๋อ
เฮ็ดกินแล้วก็มาแชตหน่อยหนึ่งแล้วก็นอน
อ๋อ
อื
บ่ได้แชตหลาย
อ๋อๆๆโดยๆๆๆอืม
มอือ โดย แต่เพิ่นแบบบ่ได้จุกจิกจู้จี้บ่น้องล่ะ
บ่
เออเพิ่นแบบลมในสไตล์แบบเป็นผู้ใหญ่เนาะ
แม่น แบบว่างก็แชตบ่ว่างก็บ่แชตนะ
เออ อืมคือ
ลมแล้วสบายใจแบบบ่ได้จู้จี้จุกจิกแบบนี้หั้นน่ะเนาะ
แม่นแม่นน้องก็แบบเป็นแม่ค้านะแบบส่วนมากสิตอบแต่ลูกค้าแบบบ่ค่อยสนใจนำผู้บ่าวเลย
อืม
อืม
แบบสนใจนำผู้บ่าวมันบ่ได้เงินแบบเราสนใจนำลูกค้าแล้วแบบเขาเอาเงินมาให้เราหั้นนะเราก็ต้องแบบ
<laughs>
เว้าเอาใจเขาคุยเอาใจเขาเอออันใดพอญ้องก็ญ้องไปหั้นนะถึง
เออ เอ
เออ
แบบสิขี้ร้ายก็ญ้องว่าหล่อก็เออญ้องไปโลด
อ <laughs>
เออ เกาลูกค้าเนาะ
โอ้ๆๆๆเข้าใจเนาะก็คือคนเราเนาะในการที่โอ้ลมกันก็อยากให้แบบว่าเป็นอะไรแบบว่า ให้ความแบบว่า จักสิว่าจั่งใดเป็นผู้ใหญ่แบบนี้เนาะ
โดย
เออเราต้องเข้าใจกันแบบนี้หั้นนะ แม่นบ่แหละ
โดย
เออทางน้องแบบทางน้องก็เป็นคนที่ว่าค้าขายอยู่แล้วเนาะต้องเข้าใจในด้านนี้แม่นบ่แหละต้องมีหลายผู้หลายคนที่ว่าทักมาหาเนาะ
โดยแม่น แม่น
แบบจู้จี้จุกจิกแหน่มันก็บ่ไหวแม่นบ่แหละ
อืม
แม่น แบบผู้ใหญ่บางคนน่ะแบบ
เออ
กลัวแบบผู้บ่าวผู้สาวเขาลมกันได้แบบคนมีอายุว่า 50 60หั้นนะ
อืม
เขามาลมนำน้องนะแบบ ขนาดเราลมกับแบบผู้บ่าวรุ่นเดียวกันเขายังบ่ได้จู้จี้ขนาดนี้อะนะ แต่บางคนแบบจู้จี้แรงเดะ
อืม อืม
โทรหน่อยโทรหน่อยโทรจักสิโทรเฮ็ดหยัง
<laughs> แล้วมื้อหนึ่งโทรจักเทื่ออันคนที่ว่าเคยลมน่ะ
<laughs> โอ๊ย มื้อหนึ่งแบบ4-5เทื่อบางทีก็เป็น10เทื่อน้องก็แบบน้องรำคาญเดะน้องบ่ฮักโลดได้แบบ
แบบเขาเจ้าว่าเออเจ้าต้องรับสายข้อยแบบนี้เวลารับนี่ก็ต้องเว้าหยังแหน่หลายเติบบ่หลายชั่วโมงบ่
แม่นแบบโทรมาแล้วก็ต้องรับแบบซี้ บ่รับก็เว้าว่าเราบ่รักแล้วเนาะ
อ๋อ
เว้าไปแล้วบัดนี้
อื
บ่จักซะแบบ
อืม
ม
บางทีอะโทรศัพท์น้องเนาะมันเป็น iPhone ธรรมดาเนาะ เวลาถ่ายคลิปแล้วมันสิร้อน
อืมๆ
แล้วเวลาคนโทรมานี่ก็คือแบบเบลอเลยหั้นนะโทรศัพท์น่ะ น้องก็อยากหายอยากหาย
อืม
<chuckles> น้องบ่ได้อยากลมนำใดคนแบบนั้น
<laughs>
ต่อให้รวยแล้วก็มีเงินน้องก็บ่ได้อยากลม
<chuckles> เออ
เอ
เออ
ต้องให้อันความสำคัญเนาะ
อเออๆ
โดยแม่น
เออคนเราถ้าว่า
โดยโดยโดย
ว่างเนาะก็สิได้ลมแบบว่าอันนั้นหั้นนะ
โดยโดยอะ อือฮึ
เออ
โอเคเนาะอืม
อืม ก็คือว่าเนาะคนเราเนาะก็คือว่าทางน้องก็เพิ่นก็เคยลมคนที่ว่ามีอายุอยู่แล้วเนาะ
แม่น
แต่ก็มีหลายนิสัยบางคนเราก็หน้าตาก็โอเคแต่เรื่องนิสัยมันก็บ่โอเคก็เลยไปต่อกันบ่ได้แม่นบ่
แม่น
อืม
น้องสิเลือกได้แบบว่าคนแบบว่า แบบนิสัยโอเคหั้นนะ แบบรวยก็อย่านะ ถ้าแบบอยู่แล้วแบบอึดอัด คุยแล้วแบบอึดอัดน้องก็ตัดถิ้มเลย
อ
อืม
บ่ได้ชอบแบบว่า
ืม
เขามีเงินเราต้องแบบอดลมอดหยัง น้องคิดว่าเงินเราหาเองก็ได้หั้นนะ
อื
บ่จำเป็นหั้นนะ แบบเน้นคนที่แบบว่าอยู่
มอือ
คุยแล้วสบายใจ อยู่นำแล้วสบายใจประมาณ
แบบให้พื้นที่ส่วนตัวเราแหน่แบบนี้
อืม
แม่นแม่น
เนาะมากดดันเราแบบนี้หั้นนะเนาะ
บ่มักความอึดอัด แม่น
มันก็
อย่าว่าเลยแบบชู้แบบแฟนเลย ขนาดพ่อแม่ก็แบบยังกดดันน้องบ่ได้อะนะ
อืม
น้องเป็นคนที่แบบว่าใจแบบใจมักค่อนข้างออกใจตัวเองหลายหั้นนะ
เออเออๆๆโดยโดยโดย
อืม
ก็คือแบบหุ่นฮอยหน้าตาแบบคืออ้ายเพิ่น สามารถเอาเฮ็ดลูกเฮ็ดผัวได้บ่น้องหล้า
อืม ได้ ได้อยู่แต่เบิ่งก่อน
ได้เนาะ
<chuckles>
เออ
ได้อยู่แต่เบิ่งก่อน
คิดว่าต้องเบิ่งโลนบ่
เออ ก็อันนี้มันก็คนเรามันเว้าก่อนบ่ได้เดะ มันต้องขึ้นอยู่กับการกระทำเนาะ เราก็
อื
เบิ่งแบบนิสัยใจคอกันก่อนแบบ
ม
แบบถ้าเพิ่นแบบ50-50เราก็ต้องเบิ่งไปอีกสักพักหั้นนะ
โอ
จนกว่าแบบว่าจะมั่นใจ
้
เออ ประมาณนี้
โดยโดยโดยคันการกระทำของเพิ่นผ่านเนาะ
แม่น
ก็คือแบบทางน้องก็สิตกลงปลงใจกับเพิ่น
ก็ได้
พร้อมแบบสละโสด
อันนี้ยังก่อนอันนี้
<laughs>
<chuckles> อันนี้ยังก่อนยังมาอีกจักปีสองปีสักเห็นว่า
ยัง
แบบมันหากะโสด
อืมคือสิหลนแท้
หากะโสดได้ปีหนึ่งเนาะแบบสิสร้างครอบครัวใหม่อะคือว่าโพดหั้นนะ
โอ
อีกปีสองปีซะแบ้บ แล้วแบบเป็น
ปีสองปีพุ
เออก็เบิ่ง
หลนแท้
ก็เบิ่งก่อน <chuckles>
เออเออ
ก็เบิ่งก่อนแต่ก็แบบว่าเออไปมาหาสู่ได้แบบเป็นฟู่เป็นแฟนได้ประมาณนี้
อืมอืมแต่ว่าเป็นแฟนกันได้
โดย
ไปมาหาสู่กันได้เนาะแต่แบบว่าสิแบบถึงขั้นว่าแต่งงานนี่คือยังบ่พร้อม
อา แบบว่า แม่นแบบว่าอยู่นำกันก่อนก็ได้แต่แบบว่าบ่ถึงขั้นแบบจดทะเบียนก่อนนะ
อืมอือๆๆ
ถ้าแบบฮอดผู้ใหญ่แล้วมันสิยากอิหยังกะ
โดยโดยโดย
คนเราเนาะบางเทื่อเราผัดว่าได้ จดทะเบียนหรือว่าสู่ขอกันมันยากเนาะบางเทื่อเราปรับเข้าหากันบ่ได้แบบนี้เนาะมันก็สิลำบากเนาะ
แม่นๆแบบอันนี้เราก็มาอยู่นำกันก่อนเออแบบว่าทุกอย่างแบบเข้ามกเข้าใจกันก่อนเราก็จดมันก็บ่ได้เสียหายหยัง
บางคนหัวโบราณเด้ซะ
อืม
เออบ่
อย่าต้องขอกันก่อนขอแต่งกันก่อนจึงอยู่นำกันคันแล้วเขาถิ่มเขาปะแล้วสิเป็นแนวนั้นแนวนี้ <laughs>
อันนั้นน่ะถ้าสมมุติมันเข้ากันบ่ได้ต่อให้เราสิแต่งก่อนแล้วเราค่อยสร้างค่อยสาบัดมื้อหนึ่งเราก็ต้องแยกย้ายกันอยู่ดี
เออแม่นเนาะ
เข้าใจความรู้สึกตัวนี้เพราะคือทางน้องนวลเพิ่นก็เคยผ่านนี้มาเดะเราก็ต้องแบบเป็นบทเรียนเนาะ
แม่นๆ โดย
เออก็เอาบทเรียนตัวนั้นมาบัดนี้เนาะ
ถ้าแบบ ต่อให้เราเข้าใจกันเราสิจดตอนใดสุดท้ายเราก็อยู่นำกันได้คือเก่า
แม่น
แม่นๆๆ
อันนี้เราจดก่อนก็สุดท้ายเราอยู่นำกันบ่ได้เราก็แยกย้ายกันอยู่ดี
แม่นๆ
อืม
เนาะ
บ่มีอิหยังแน่นอนมันขึ้นอยู่กับคนสองคน
ถือว่ามี
โดยแม่นล่ะแม่นๆๆ
โดยโดย อ้อมื้อนี้มาเห็นแบบทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นเห็นนี่เป็นแนวใดผ่านอยู่บ่
แม่ก็ว่าเออเลาก็ดีเนาะอิหยัง
เอ
แต่ว่าทางแม่
<chuckles>
อ
เฒ่าเพิ่นหั้นใดย้านลูกเขยกินข้าวเหนียวบ่ได้เพิ่นว่า
บ่
<laughs>
เออก็เลยลงทุนแบบว่า
เนาะ
เออ
หุงข้าวเลยหั้นนะ
แม่นเพิ่นก็ย้าน
หุงบ่เป็นก็ยังให้ยังสิพยายามสิหุง <laughs>
คืออยู่นาบ่มีไฟฟ้า
แต่ก็มาคิดชะเมยนะ
เออ
เด้เนาะ
ชะเมยไปเบิ่งแหน่ชะเมย
แม่น
<laughs> โอเคบ่โอเคบ่เออชะเมย
<laughs>
ว่าเพิ่นเลาก็ย้านแบบย้านอ้ายเพิ่นกินข้าวเหนียวบ่ได้อะนะเพราะว่า
ก็โอเค
เออ
เพิ่นเป็นคน ประเทศนอกเนาะ
ไต้หวันเนาะ
โดยโดย
โดย
และอีกอย่างก็คือความหมายเพิ่นว่า อิหยังก็เพิ่นว่าลูกเขยข้อยได้นี่เพิ่นว่า
เอ
เอ
<chuckles>
อเพิ่นก็เว้าออกเลยแบบป๊าลูกเขยข้อยได้นี่ว่าซั้น
อ ถือว่า ถือว่าพ่อกับแม่นี่เปิดไฟเขียวให้แล้ว
อืม
แม่ก็เปิดไฟเขียวตลอดแบบแล้ว <laughs> บ่แบบแล้วแต่ลูกหั้นนะ
<laughs> บ่ เออเออๆ
แล้วแต่ลูกแต่แบบถ้าคนใดที่บ่ถูกตาเลาก็สิบอกว่าอันนี้เป็นอันนี้ๆๆเลาก็สิเว้า
อืม
อืม
แบบว่าแต่ถ้าให้ลูกสิเอาอีหลีเลาก็แล้วแต่ลูก
โอ
โอ้ๆๆ
เพ้ราะว่าก็แม่นหั้นแหละแบบเพิ่นก็เลี้ยงได้แต่ตัวเราแต่ใจเราเพิ่นก็เลี้ยงบ่ได้
โดย แต่ว่าคือความหมายเนาะทางแม่เพิ่นก็คือแบบว่าโอเคนะทางเอื้อยได้เห็นแบบนี้หั้นนะ
อา โดย
แล้วเพิ่นก็สิบอกเลยว่าเออต้องโอ๊ยลูกเขยแบบนี้นะคนที่มานี่เลาบ่ได้เว้าเดะเนาะ
โดยโดยโดย
บ่
อืม
แม่นบ่
<chuckles>
คนที่เว้าคือที่ผ่านมาเมื่อก่อนน่ะเลาบ่ได้เว้าเนาะสาระน้อยเนาะ
ก็บ่ได้
โดยโดย
เออแม่นบ่ล่ะ
<chuckles> แม่น
เออเลาก็บ่ได้เว้าแต่มื้อนี้ก็นึกว่าถูกชะตาบ่
ๆอันนี้ก็แบบคือสิถูกตาเพิ่นแล้วนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กิน <laughs>
เออลงทุนนึ่งข้าวย้านลูกเขยบ่ได้กินเออ
ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่เนาะ
แม่
และเด็กน้อยก็หลายแน่ ลมอีกเสียงรบกวนหลาย
แม่นๆแม่นๆ อา ทางเรา <chuckles> สิเอาแนวใดซะล่ะน้อยสิเว้าต่อบ่
<chuckles>
เพิ่นมามื้อนี้เพิ่นมีหยังมาฝากมา
หรือว่าแนวใด
ต้อนลูกเจ้าอยู่บ่
ฮะ
มีของฝากมาต้อนลูกอยู่บ่มื้อนี้น่ะ
มีหลาย <chuckles>
มีหลายแม่นบ่
แม่นเมื่อวานนี้เพิ่นก็เอามาต้อนน้อง
มีหยังแหน่มีหยังแหน่
มื้อนี้เพิ่นก็แบบซื้อส่งเสื้อ ซื้อข้าวต้มขนมมาต้อน
อืมอือๆหัดไว้
แล้วก็ซื้อแนวอยู่แนวกินมากิน
อืมแน่นอนเนาะคนนี่เนาะ
เด้
เออแน่นอน
ธรรมดาเด้
<chuckles>
เรารู้จักเอาใจฮะ
จัดการให้ทุกอย่าง
แต่ว่าความหมายเนาะนิสัยเพิ่นก็คือทางเราเห็นนี่เนาะเพิ่นเห็นเพิ่นสิมักซื่นซื่อนี่เออเพิ่นเราเป็นคน อะง่ายๆก็เป็นคนดีหั้นล่ะ
โดยแบบเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอหั้นนะ
อืม
แบบเพิ่นบ่ได้ใหญ่แต่โตคือบางคนหั้นนะ
อืม
อืม <laughs>
<laughs>
บ่ใหญ่อย่างเดียวได้64เลยได้
เว้าแรงบ่จักอันนี้นะ
เกินว่าใหญ่เลยได้
จักว่าเว้าแรงเกินไปบ่จักอันนี้
64 ปีแล้วเนาะ
64ขวบเลยได้ปลาเสียได้
อา
โดยโดยโดย
ก็แบบบางคนก็ใหญ่แต่โตเด้เนาะ เราก็เว้าลอยๆเด้อเพิ่นจะรับเอาเด้อ
อืม <laughs>
<laughs>
อา
อืมเนาะ
เป็นจั่งใดเรื่องการคุยธุรกิจลงทุนหั้นนะ น้องคิดได้บ่ว่าสิลงทุนอิหยังหั้นนะ
อันนี้แบบน้องคิดไว้แล้วตั้งแต่แบบทันได้รู้จักกับอ้ายเพิ่น แล้วพออ้ายเพิ่นมาคุยกับเราก็แบบความคิดอันเดียวกันเลยหั้นนะแบบ
เข้ากันแม่นบ่
แม่น เข้ากันเลย คือแบบอ้ายเพิ่นก็อยากลงทุนแบบร้าน
อืม
เปิดแบบขายพวกแอลกอฮอล์แล้วก็นั่งชิลหั้นนะ แต่น้องก็สิเปิดพวกนั้นพอดีหั้นนะ
อืม
แล้วก็แบบมีของแก้มอิหยังประมาณนี้แหละ อ้ายเพิ่นมาเว้าก็เอ้า
อืม
คือตรงกันแท้หั้นนะ มื้อวานนี้ก็ <chuckles>
ให้เข้าคอนคักบัดนี้เนาะ
แม่นแบบ อันนี้ก็คือ
เออเพราะเข้าทางเพิ่นแล้วเนาะ
แม่น ก็คือเรา อันที่อ้ายเพิ่นถามเราเมื่อวานนี้ก็คือแบบเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วหั้นนะ ถ้ามีเงินเราสิเปิดร้านแบบนี้หั้นนะ
อืม
แต่ว่าลูกค้าประจำของเจ้าคือสิว่าศิลัดเด้อ
โดยโดย
เออเลาสิไปอยู่ในหั้น
จั่งใดก็อย่า
เออ
จั่งใดก็อย่า บ่รับลงบิลเด้อ <laughs>
ถ้าลงทุนก็กินฟรีเท่านั้นแหละเนาะ
แม่น
<chuckles> เออ เว้าหยอกเว้าหยอกเนาะ กินได้ กินฟรีได้
เออ
บ่ยากบ่ยาก
อืม
บ่ยาก
ถ้าลูกค้าหลายแบบเราให้กินฟรีเลยนะ ถ้าแบบลูกค้าบ่มีก็อุดหนุนกันไป <chuckles>
แต่ว่า แต่ว่าต้องล้างถ้วยก่อนเนาะ
<chuckles>
เออล้างถ้วยให้ <laughs> ล้างจานเก็บจอกไปล้างให้ข้อย
ว่าดอก
<laughs> โอ๊ยเนาะ
โดยโดย มื้อนี้ก็ป๊าเสียงครึกครื้นแหน่เนาะอาจสิฟังเข้าใจแหน่แล้วก็บ่เข้าใจแหน่ก็ต้องขอโทษ
แม่น
FC เบิดซุผู้ซุคนเนาะ
อยากถามนิดหนึ่งนะถ้าเกิดว่าน้องนนตากับอ้ายคนนี้เนาะ ลงเอยกันด้วยดีนะแต่ว่าแบบสร้างครอบครัวแต่ว่าทางอ้ายเพิ่นนี่บ่สะดวกแบบ จัดงานแต่งแบบอิหยังนี่หั้นนะน้องโอเคอยู่บ่
ก็ดีเดะ น้องก็บ่ได้อยากแต่ง มันสิ้นเปลือง
แม่นบ่เว้าดีถามอีหลีเดะนี่
แม่น แบบมันสิ้นเปลือง น้องบ่ได้อยากแต่งเดะ
แล้วป้าเพิ่นก็
อืม
บ่อยากมีลูกอีกนะ
ก็ดีน้องก็มีลูก <laughs> ลูกน้องก็มีคนหนึ่ง
<laughs> เออแต่ว่าเป็นน้องอันน้องนนตามีลูกคนหนึ่งเราโอเคอยู่เราเลี้ยงได้
โอ้ดีแล้วเนาะ
เออ เราฮักเราแพง คือเราบ่อยากมีลูกของตัวเองหั้นนะเราว่า
อา
แบบนี้
อืม
อ๋อ
โอเคอยู่บ่สำหรับน้อง
โอเค ก็ดีเดะ เราจั่งแบบบ่ต้องถือพา แล้วก็เฮ็ดให้ตัวเองงามน้อยลง <laughs>
มันมีด้วยเหรอ
มันเข้าทางกันซั้นเนาะ
เออเอามันเฮ็ดให้เรางามตลอดอะเราต้อง
เออ
เออ
เวลาคนเราแบบถือพามันสิแบบว่าอันนี้เว้าแบบเราเคยถือมาเนาะแบบมันก็แบบ <laughs> ท้องลายเอยขาลายเอยอิหยังก็แบบว่าเฮ็ดให้แบบผิวทรุดโทรมลงหั้นนะ
เออ
แสดงว่าป้าคนนี้นี่ถือว่าคุยกันแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนี่เข้าทางกับน้องหมดเลยแม่นบ่
แม่นๆ
โอเคอยู่แหละ
ความคิดอันเดียวกันเลยเนาะ
แม่นแต่แบบว่าต้องเบิ่งไปอีกก่อนนะเราก็หาก็รู้จักกับเพิ่นแบบว่าเราสิตัดสินว่าเออเพิ่นดี100%มันก็บ่แม่นคนเราแบบ
อา โดยๆ
อืม
รู้แบบบ่รู้จิตใจหั้นนะ
แม
รู้หน้าบ่รู้ใจ
่นๆอืมอือๆ
แต่ว่าปัจจุบันนี่ถือว่าโอเคเนาะ
โดยโอเค
ปัจจุบันนี้เพิ่นเฮ็ดให้เห็นแล้ว
แม่น
อืม
น้องเป็นคนที่เว้าตรงๆถ้าแบบดำมื้อน้องเห็นบ่โอเคก็คือบ่โอเคโลด
เจ้าคือบ่หยุดเลยนะ
อืม
เห็นว่าแบบคนที่ผ่านมาน่ะแบบบางคนก็เว้าว่าอย่าไปตัดสินให้พึ่งหากะเห็นด้ามวันสองวันแบบน้องเห็นแบบใดน้องก็เว้าไปแบบนั้นโลดแหละ
เออ
โอ้ สรุปแล้วสำหรับคนนี้ก็ในปัจจุบันถือว่าโอเคสำหรับน้องเนาะเหลือแต่
โดย
อนาคตข้างหน้า เนาะ
โดย
หรือวันต่อไปนี่แหละมันสิลงเอยกันแนวใดเนาะ
โดยโดย
อืม
อย่าบอกได้มา มานามื้อนี้เพิ่นว่ามื้อแลงมาบอกเลิกกันก็บ่ว่าเลยเนาะ
บ่ว่าดอก
เราคุยกันแล้วว่าซั่นแม่นอยู่เนาะ
โดย
อะ จั่งใดมีทีมงานเรามีหยังสิถามต่อบ่
เราว่าพอแหละเด็กน้อยเขาตีกัน
<laughs> เว
โดยๆโอเคๆ
เสียงมันรบกวนหั้น
เนาะ
เสียง
นะ
บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
รบกวนหลายเนาะ
แม่น
ขอให้น้องก็สมหวังหั่นล่ะ
โดย
ก็ให้ทางน้องนนตากับอ้ายอาปาเชีย
<laughs>
<laughs> ให้สมหวังกันว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดย
โดยสบายดีน้องล่ะ
โดยสบายดี
สบายด
โดยสบายดี
ี